สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินตำ20 บาทแจ้งวัฒนะ 14 กันนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งกินฝั่งตรงข้ามนะคะ ของทางร้านมี2ฝั่งนะคะ ฝั่งลานจอดรถ แต่เราจะข้ามฝั่งไปกินฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ภาพบรรยากาศภายข้างนอกร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกัน อันนี้ภาพบรรยากาศภายในร้านนะคะ โต๊ะก็รองรับคนได้เยอะนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ โต๊ะพอสำหรับ บรรจุคนได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง มีแต่คนดังมากินทั้งนั้นเลย ร้าน 20 บาท เมนูก็มีหลากหลายนะคะ ราคาแปะไว้ชัดเจนเลย ว่าราคาเท่าไหร่เมนูอะไรบ้าง แต่มีเมนูแนะนำนะคะ เป็นเซตทางน้องพนักงานเอามาให้เราดู เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น 799 นะคะ แถมฟรีน้ำอัดลม 1 ขวด เซตนี้เหมาะสำหรับคน 2-3 คนนะคะ แต่เราเลือกเซต 799 อันนี้เป็นเห็ดทอด
Wow.
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เห็ดที่ชุบแป้งทอดกรอบมากเลยนะคะ ขนาดพากไปยังกลืนน้ำลายเองเลย ลูกค้าที่ร้านเยอะนะคะ อาหารออกไวมากก็มาเรื่อยๆนะคะ รอไม่นานนะคะ อันนี้ตำป่า แซ่บๆ เผ็ดๆ น้ำปลาร้านัวๆ อันนี้อยู่ในเมนูเซต 799 นะคะ แล้วก็ไก่ย่างเหลืองกรอบ หนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะ ได้จำนวนครึ่งตัวนะคะ ของในเซตได้ไก่ครึ่งตัว อาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ขนาดลูกค้าเยอะ อันนี้เป็นต้มยำเห็ดกระดูกหมูนะคะ มากับหม้อไฟเลย คุ้มมากๆ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก เป็นไง ใหญ่เท่าหน้าเลย อันนี้เป็นน้ำตกหมู หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ ดู โห เห็ดมาเป็นตอนๆเลย เยอะมาก คุ้มคุ้มคุ้ม พูดได้คำเดียวว่าคุ้มมาก นี่เลย ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล โห น่ากินมากเลย ระวังร้อนลวกปากนะคะ ขอเตือนเลยเพราะว่าร้อนมาก ไข่ตุ๋นนี่กลมกล่อมรสชาตินี่ ฟูในปาก นิ่มมากเลยค่ะ โอ้โห ขนาดพูดไปก็กลืนน้ำลายไปอีก จะพากจบคลิปไหมนะ หิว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  มีแต่เมนูแซ่บแซ่บ นี่เลย signature หมู กรอบ แซลมอน น้ำปลาร้า เดี๋ยวเรามาดูพี่ฟิล์มกินมั่งนะคะ กัดหมูกรอบไม่รอใครเลย ไข่ตุ๋น ระวังร้อนนะ ระวังร้อนนะ โห ร้อนเต็มปากเต็มคำ ไม่เกรงใจใคร ร้อนมาก นี่ค่ะ ตำ20 บาท อันนี้ก็เมนูภายในเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม ตำ20ของทางร้านมั่ง น้ำปลาร้านัวมากเลยนะคะ อร่อยมาก มาถึงตำ20เมนูนี้ต้องสั่ง ตำราวน้ำปลาร้า อันนี้ตำป่า รสชาติเผ็ดมาก รสชาติกำลังดี เดี๋ยวเรามา กินไข่ตุ๋นกันบ้างนะคะ ตักกุ้งก่อนเลย โอ้ เป่าก่อนร้อน แซ่บมาก อันนี้น้ำตกหมูนะคะ รสชาตินี่จัดจ้านมากเลย พูดง่ายๆ อะไรก็อร่อยไปหมดเลย นู่นก็อร่อย นี่ก็อร่อย นี่เห็ดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เต็มปากเต็มคำ หน้าตาของคนมีความสุขได้กินของอร่อยก็แบบนี้แหละค่ะ เฮ้ย ขนาดผ้าก็กลืนน้ำลายไม่หยุดเลย ไก่หนังกรอบเนื้อนุ่มมาก จิ้มน้ำจิ้มที่ทางร้านให้มานะคะ เข้ากัน เข้ากัน เนื้อนี่ หวานอร่อย น้ำจิ้มของไก่นะคะ พูดได้คำเดียวว่าอร่อยมากเลยค่ะ พี่ๆน้องๆต้องมาลองนะคะ อันนี้หมูกรอบแซลมอน มีกุ้งด้วยนะคะ จานใหญ่มาก กินหมดไหมนะ กินหมดไหมนะ หมูกรอบน่ารับประทานมากเลย กรอบมาก แซลมอนก็เนื้อหวานมากเลยนะคะ สดมาก เต็มปากเต็มคำ ชิ้นหั่นมานี่ใหญ่มาก พูดไปก็เท่านั้นแหละเนาะ มารับประทาน กันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมแซลมอนน้ำปลาร้ามั่ง แซลมอนก็สดนะคะ มาลองรับประทานกันดูนะคะ อันนี้ต้มยำเห็ด กระดูกหมู กินเผ็ดต้องกินร้อน เข้ากันดีมากเลยค่ะ น้ำต้มยำเขาก็3รสนะคะ เปรี้ยวเผ็ด ออกกลมกล่อม ดูพี่ฟิล์มกินแซลมอนของเขา ใครอยากได้แย่งกินเลย ของมักของมัก อยากให้เพื่อนๆมาลองกินกันนะคะ มากับครอบครัวเมนูนี้ถือว่าคุ้มมาก 7 อย่างเลยนะคะ 799 บาท รสชาติก็กลางๆ กินได้ทุกคนนะคะ ไม่เผ็ดมาก ทางร้านทำมาพอดีนะคะ ถ้าเราอยากได้เผ็ดแล้วก็ เขียนไปว่ารสชาติเอาเผ็ดๆ เขียนไปในใบที่เราสั่งอาหารเลยนะคะ บางคนชอบกินเผ็ด บางคนชอบกินไม่เผ็ด แต่ทางร้านทำมารสชาติกลางๆนะคะ หน้าออกฟินๆ ได้กินของอร่อย เดี๋ยวเราขอฝากช่องหน่อยนะคะ AmmFilm ตะเวนแดก เราเป็นช่องน้องใหม่ ฝากพี่ๆน้องๆช่วยติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ถึงขัดข้องประการใดเราก็ตั้งใจทำ ไปร้านโน้นร้านนี้หาของอร่อยๆมาให้เพื่อนพี่น้องๆได้ดูกัน เพิ่งหัดทำนะเนาะ เราอาจจะตัดต่อยังไม่ดีอะไรไม่ดี แต่ได้หาของอร่อยมาให้พี่ๆได้ดูกันก็ มีความสุขแล้ว เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าไปไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เราจะไม่หยุดกินสองคน แอมกับพี่ฟิล์ม ถ้าคลิปหน้าอยากรู้ว่าเราสองคนจะไปไหน ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามเราด้วยนะ ว่าเราจะไปร้านไหนร้านอร่อย ร้านเด็ดที่ไหน กินจนตัวแตก ถ้าได้กินของอร่อยก็มีความสุขฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ